สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกับ เรื่องถัดไปของเรานะคะ คืออัตราเร็วแล้วก็ความเร็วนะคะ ทีนี้ หลังจากที่นักเรียนมีพื้นความรู้จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เกี่ยวกับการกระจัดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับระยะทางนะคะ ถ้านักเรียนหาการกระจัดได้หาระยะทางได้ นักเรียนแยกออกว่าอะไรคือระยะทาง อะไรคือการกระจัดนะคะ พอมาถึงใน หัวข้อของอัตราเร็วและความเร็ว นักเรียนก็จะสามารถ ทำหาอัตราเร็วกับความเร็วได้นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าอัตราเร็วก่อนนะคะ อัตราเร็วหมายถึงอะไรนะคะ อัตราเร็วหมายถึงถ้านักเรียนมีสมุดอยู่กับตัวนะคะ นักเรียนเอาขึ้นมาจดได้เลยนะคะ อัตราเร็วหมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงนะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลง ระยะทางการเคลื่อนที่ มีหน่วยเป็นเดาสิ มีหน่วยเป็น อ่าเป็นขอโทษนะ เป็นปริมาณสเกลานะคะ แล้วก็มีหน่วยเป็นเมตร ต่อวินาที หรือ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าโจทย์ให้มาเป็นเมตร หน่วยก็ต้องเป็นวินาที ถ้าโจทย์ให้มาเป็นกิโลเมตร ก็ต้องเป็น หน่วยเวลาก็ต้องเป็นชั่วโมงนะคะ ถ้าให้มาอย่างใดอย่างหนึ่งนักเรียนก็แปลงกลับไปกลับมาเนาะ ทีนี้สูตรในการหาอัตราเร็วนะคะ ก็จะมี v เท่ากับ s ส่วน t โดย v คืออะไร v คืออัตราเร็ว นะคะ ส่วน s คือ s คือระยะทางนะคะ ส่วน t คือเวลา นะคะอ่ะถัดไปรู้ความหมายของอัตราเร็วแล้วนะคะ เรามารู้ความหมายของความเร็วกันบ้างนะคะ ความเร็ว ความเร็วคือ อัตรา การเปลี่ยนแปลง อัตราการเปลี่ยนแปลง การ กระจัดของ การเคลื่อนที่ นะของการเคลื่อนที่นะคะ เป็นปริมาณเวกเตอร์ เป็นปริมาณเวกเตอร์นะ แล้วก็มีหน่วยเหมือนกันเลยค่ะ คือเมตรต่อวินาทีหรือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทีนี้เด็กๆดูนะ สูตรในการใช้ของเขาจะเหมือนกันเลยก็คืออ่า V เท่ากับ S ส่วน T เหมือนกัน แต่ V ตัวนี้นะคะจะเป็นความเร็วนะคะ แล้วก็ S ตัวนี้จะเป็นการกระจัดนะคะ แล้วก็ T คือเวลา เด็กๆดูความเร็วกับอัตราเร็วต่างกันตรงไหน เดี๋ยวครูจะเขียนความแตกต่างให้ดูนะคะ ก็เขาใช้ V R V เท่ากับ S ส่วน T เหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้ไอ้เจ้า V ตัวนี้ถ้าเป็นของอัตราเร็ว กับความเร็ว ครูแบ่งไว้ให้อย่างนี้เนาะ อัตราเร็วกับความเร็ว อัตราเร็วตัวนี้ V คืออัตราเร็ว ส่วน S จะคืออะไรคะ S คือระยะทาง ส่วนถ้าเป็นความเร็ว T คือเวลาเหมือนกันเนาะ ส่วนถ้าเป็น V ตัวนี้ ก็ถ้าเป็น V ของความเร็ว V ก็คือความเร็วใช่ไหม แต่ S ตัวนี้จะเป็นการกระจัด เห็นไหมคะ ครูถึงบอกว่านักเรียนต้องรู้ว่าระยะทางคืออะไร การกระจัดคืออะไร อ่ะนะคะ ทีนี้เป็นโจทย์ปัญหา เรามาดูโจทย์ปัญหากันบ้างนะคะ ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาของอัตราเร็วและความเร็ว ครูยกตัวอย่าง ถ้าเด็กๆมีสมุดเอาขึ้นมาเลยนะคะ ครูยกตัวอย่างเช่น นุชวิ่งบนสนามหญ้า โดยวิ่งจากจุด A ไปตรงไปทางทิศตะวันออกถึงจุด B ได้ระยะทาง สามร้อย เมตร แล้วเลี้ยวไปทางทิศเหนือถึงจุด C ได้ระยะทาง สองร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันตกถึงจุด D ได้ระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นุชใช้เวลาวิ่งไปทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ วินาที จงหาอัตราเร็วและความเร็ว เด็กๆจดโจทย์ก่อนนะคะ พอนักเรียนได้โจทย์แล้วขั้นตอนการทำคือ หนึ่ง นักเรียนวาดภาพค่ะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนวาดภาพ จดโจทย์เสร็จหรือยังเอ่ย อ่ะทิ้งจังหวะให้โจทย์แป๊บหนึ่งนะคะ แต่ของครูเป็นคลิปนักเรียนหยุดแล้วก็แล้วก็ต่อได้เลยอ่ะหยุดหยุดคลิปแล้วก็จดโจทย์ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ไปต่อเลยนะอ่ะทีนี้คุณครูจะพานักเรียนวาดภาพนะคะ เขาบอกว่านุชวิ่งไปสนามหญ้า นักเรียนจดจดไว้นะอ่ะโจทย์มีอยู่ว่าเมื่อกี้นุชวิ่งบนสนามหญ้าจากจุด A ไปทิศตะวันออก ฉะนั้นครูให้ตรงนี้เป็นจุด A นะคะจำเรื่องทิศได้ใช่ไหมอ่ะอันนี้เหนือ ใต้ใช่ไหมคะ อันนี้ออกแล้วก็อันนี้ตกนะคะ อันนี้ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียตะวันออกเฉียง ใต้ตะวันตกเฉียง ใต้ตะวันตกเฉียงเหนือนะคะอ่ะโจทย์บอกว่าเมื่อกี้นุชวิ่งจากจุด A ไปทิศตะวันออกถึงจุด B กันนี้เนาะวิ่งมาทิศตะวันออกถึงจุด B นะคะ ได้ระยะทางเท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่ะสามร้อยเมตรใช่ไหมคะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายขึ้นไปทางทิศเหนือก็คือขึ้นไปทางนี้เนาะถึงจุด C ใช่ไหมคะ ถึงจุด C ได้ระยะทางคือสองร้อยเมตร จากนั้นเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกไปทางไหนคะอ่าไปทางนี้ใช่ไหมเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกเท่าไหร่นะหนึ่งร้อย ห้าสิบเมตรถึงจุด D ครูเอาครึ่งนึงเนาะตรงนี้สามร้อยก็น่าจะครึ่งหนึ่งของสามร้อยเพราะว่าได้หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้นะคะแล้วก็นุชใช้เวลาวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสามสิบวินาที จงหาว่านุชใช้อัตราเร็วในการวิ่งและความเร็วในการวิ่งเท่าใดอ่ะทีนี้เราจะหาได้เราหาระยะทางก่อนนุชใช้ระยะทางวิ่งเท่าไหร่เอ่ย นุชใช้ระยะทางวิ่งเท่าไหร่เอ่ยดูก่อนนะ ระยะทางเขาใช้ระยะทางวิ่งคือสามร้อยใช่ไหม A ไป B คือสามร้อย B ไป C คือสองร้อยใช่ไหมคะแล้ว C ไป D คือหนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือระยะทางที่นุชใช้วิ่งนั่นคือเท่าไหร่รวมแล้วสามร้อยบวกสองร้อยเป็นห้าร้อย ห้าร้อยบวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคือหกร้อยห้าสิบเมตรนี่คือระยะทางที่นุชใช้วิ่งอ่ะหาการกระจัดบ้าง การกระจัดการกระจัดเมื่อคลิปที่แล้วครูบอกไปแล้วการกระจัดคือตั้งแต่ระยะอ่ะสุดท้ายไปหาเริ่มต้นจะเป็นอันนี้ใช่ไหมคะการกระจัดเราจะหาการกระจัดตรงนี้เราไม่รู้เราให้เป็นตัวแปร x ใช่ไหมคะเราจะทำได้อย่างไรล่ะเราจะหาการกระจัดได้อย่างไรในเมื่อเราไม่รู้อะไรเลยแต่เด็กดูนะตรงนี้มันจะคล้ายๆกับพีทาโกรัสใช่ไหมคะถ้าตรงนี้ เรารู้นี่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากันฝั่งนี้ต้องเป็นสองร้อยใช่ไหมคะครึ่งหนึ่งของตรงนี้ ตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเส้นนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ทั้งเส้น A ไป B เนี่ยสามร้อยแสดงว่าครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยครึ่งหนึ่งของสามร้อยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมคะหาพีทาโกรัสได้หรือยังหาได้แล้วฉะนั้นพีทาโกรัสก็จะได้จาก x กำลังสองใช่ไหมคะ คือเอามา x กำลังสองเท่ากับ สองร้อยกำลังสองบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบกำลังสองใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูเรื่อยๆนะ สองร้อย อันนี้เป็น x กำลังสองนะคะ สองร้อยกำลังสองมีค่าเท่ากับ สี่หมื่น เก่งมาก หนึ่งร้อยห้าสิบกำลังสองมีค่าเท่ากับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย จากนั้นเราต้องการ x ตัวเดียว เราใส่ square root ให้ หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ อะไรคูณกันสองตัวได้ หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ คำตอบคือ สองร้อยห้าสิบ คูณ สองร้อยห้าสิบ ฉะนั้นเขาทำลายอะไรได้ ทำลายรูทได้ก็ออกมาเหลือแค่ สองร้อยห้าสิบ แสดงว่าการกระจัดของเขาคือ สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ได้แล้วนะ การกระจัด ครูเขียนเลย การกระจัดตัวนี้นะ มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เมตร อ่ะ ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรนะ โจทย์บอกให้นักเรียนหาอัตราเร็วใช่ไหมคะ อ่ะ หาอัตราเร็ว สูตรอัตราเร็วคือ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t v คืออัตราเร็ว s คือระยะทาง อ่ะ เด็กๆกลับไปดูระยะทางที่เราหามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ระยะทางที่เราหามีค่าเท่ากับ หกร้อยห้าสิบ เอาไปแทนค่าเลยค่ะ ก็ v เท่ากับ หกร้อยห้าสิบ ส่วนด้วยเวลา เวลาคือใช้ไป หนึ่งร้อยสามสิบ วินาที ฉะนั้นตัดทอน ตัดทอน ใส่หน่วยก็ได้นะ เมตรใช่ไหมคะ นี่วินาที อ่ะ ตัดทอน ตัดทอน มี v จึงมีค่าเท่ากับเอา สิบสาม ไปหาร หกร้อยห้าสิบ เอ่อ หาร หกสิบห้า มีค่าเท่ากับ ห้า หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที หาอัตราเร็วได้แล้วนะ ถัดไปหาอะไรคะ หาความเร็ว หาความเร็วจากสูตรเดียวกันเลยคือ v เท่ากับ s ส่วน t s ตัวนี้คือระยะทาง แต่ s ตัวนี้ไม่ใช่ระยะทางและ s ตัวนี้คือการกระจัดนะคะ การกระจัดเมื่อกี้เราหาได้แล้วนี่ การกระจัดมีค่าเท่ากับ การกระจัดมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ฉะนั้นเอา สองร้อยห้าสิบ มาแทนค่าในการกระจัดค่ะ v เหมือนเดิม เวลาใช้เวลาเดิมเลยคือ หนึ่งร้อยสามสิบ วินาที ฉะนั้นตัดทอนแล้วจะมีค่าเท่ากับ เท่ากับ ตัดทอนเอาเองนะ ครูบอกคำตอบเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดเก้าสอง เมตรต่อวินาทีนะคะ อ่ะต่อไปนะคะให้นักนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดข้อสองนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าชาตรีซ้อมวิ่งบนสนามโดยวิ่งจากจุด A ไปทางทิศตะวันออกนะคะ ถึงจุด B ได้ระยะทาง สองร้อยสี่สิบ เมตร แล้วเลี้ยวไปทางใต้ ลงไปถึงจุด C ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ โดยใช้เวลาวิ่งนะคะ ทั้งหมด หกสิบ วินาที ให้นักเรียนนะคะ หาอัตราเร็วและความเร็วในการวิ่งนะคะ ครูให้นักเรียนทำนะคะ แล้วส่งในไลน์ของกลุ่มที่เราสร้างขึ้นนะคะ ให้เวลาวันนี้จนถึง สี่โมงครึ่งเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวครูมาเฉลยให้นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ